สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่ครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอทคอม เนาะ วันนี้เรามาติดรถ KSR New KSR นะครับ ป้ายทะเบียนจบจเจ็ดศูนย์เจ็ดเชียงใหม่เนาะรถใหม่เลย สีขาวดำเนาะไมล์รถอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่กิโลเนาะรถใหม่อยู่เลย ตามที่โจรขโมยกันเขาแทงรูกุญแจเนาะบิดรูกุญแจเลยพัง ดังนั้นเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาแต่ตอนนี้โจรก็ไม่เหล็กไปเองเปิดได้หมดละ เดี๋ยวจะมาทดสอบการขโมยผมนะครับ วันนี้วันที่หกเดือนพฤศจิกาสองห้าสองห้าเนาะ อ่า การขโมยผมล็อกปิดเสียงได้นะครับกดล็อกสองครั้งตึ๊กตึ๊กกดล็อกสองครั้งถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องจะไม่รบกวนชาวบ้านเลย ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ร้องละการขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะของผมจะไม่ร้องเลย การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บบิด ไฟจะตัดครับ รถจะร้องไม่หยุด ก็ร้องไม่หยุดนะครับ รถจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่ขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับอ่าขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะของผม ขี่รถตากฝนได้เลยอ่า เดี๋ยวมาสั่งงาน เรามาสั่งงานที่รีโมทนี่น้องลองสตาร์ทเท้าดูนะ เดี๋ยวผมจะสั่งกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดปุ่มไฟฟ้าสองครั้งตึ๊กตึ๊กหมุนปลดกุญแจน้องลองสตาร์ท ได้เปล่า ได้ไหม รถติดเลยเนาะ อ่าถ้าจะดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุติ กุญแจรถสมมุติเราลืมล็อกรถแล้วมีโจรนะครับใช้กุญแจผีแทง บิด ลองสตาร์ทแถมรอบได้ไหมสุมาเตอร์ เราลืมล็อกรถนะมีโจรใช้กุญแจผีนะนี่สมมุติกุญแจผีสตาร์ทรถไป สตาร์ทรถไปเฮ้ยเราเห็นพอดีว่ามันมาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ ภายในสิบวิรถก็จะร้องแล้วก็จะดับดับเครื่องให้เลยเนาะแต่รถจะร้องไม่หยุดเนาะผมกดให้ดู รถดับเองเนาะ บิดกลับ ก็ไม่หยุด รถจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะการขโมยราคาพันสองนะครับ ราคาพันสองรับประกันให้หนึ่งปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ ดอทคอม เนาะวันนี้ติดไปอีกคันเนาะวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกาสองห้าสองห้านะครับครับขอบคุณครับ